โอเคทุกคนวันนี้เจอกับพี่ซีนะวันนี้รอบนี้คือพี่ซีก็คือมาอยู่ที่ พัทยาแต่ไม่แน่ใจว่าตอนนี้พัทยาใต้หรือพัทยาเหนือก็คือ บรรยากาศคือเงียบเหงามากทุกคนอยากจะแพนบรรยากาศให้ทุกคนดู ทุกคนดูบรรยากาศแบบไม่มีคนเลยเงียบมากนี่ โอเคเดี๋ยวพี่จะพาทุกคนไปรู้จักกับเพื่อนร่วมทริปใหม่ของพี่นะคะตอนนี้มีอีก4ท่านนะคะไปค่ะ ท่านแรกของเราจะเป็นคือใครเอ่ยพี่เมลท่านนี้พี่เมลคนนี้ใครเอ่ย พี่ริวของเรานี่เองโอเคท่านต่อไปคือใครเอ่ย
สวัสดีค่ะชื่อน้องกี้ค่ะ
น้องกี้นะคะพี่กวางคะขอเสียงหน่อยค่ะ
ค่ะ
ขอเสียงหน่อยค่ะเหมือนจะหลับเลยนะตอนนี้ พร้อมเป็นไงบ้างคะ
รู้สึกสบาย
เงียบดีกว่า
ปล่อย
ไม่มีอะไรเลย
<laughs> ไม่มีอะไรเลยโล่ง
มีอะไรเลย เอาไว้แบบตอนเช้าเราค่อยพาอะไรไปดูกันเนาะ
ๆใช่อยากเห็นพระอาทิตย์ตกดินอยากเห็นพระอาทิตย์ขึ้นเนี่ย
แต่ไม่รู้เราจะขึ้นตื่นมาดูหรือเปล่าแค่นั้นเอง
ใช่ ใช่
Morning ทุกคนเช้าแล้วเช้านี้คือพัทยาสวยมากทุกคนเดี๋ยวเป็นบรรยากาศให้ดูนะ นี่บรรยากาศตอนเช้าโอ้ยดีมากทุกคนสวยมากนู่นดูดิ พระอาทิตย์กำลังจะขึ้น อากาศดีสุดๆเลยเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันนะว่าเราจะไปที่ไหนกันบ้างแต่ตอนนี้พี่ขอดูแบบบรรยากาศสวยๆก่อนนะทุกคน โอเคทุกคนยามเช้าเราก็ต้องกองทัพเดินด้วยท้องเนาะตอนนี้เราก็คือมาอยู่ที่ตลาด ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนนะคะ
ตลาดร่มโพค่ะ
ตลาดลมโพเราจะหาของกินกัน ต่อ นี่ตลาดเงียบมากตอนนี้ ก็คือเรามาประมาณ1 โมงเช้านะตอนนี้ทุกคนก็คือบรรยากาศเงียบมากเดี๋ยวแพนบรรยากาศให้ดู บรรยากาศทุกคนคือเงียบมากนี่1 โมงเช้านะ ร้านค้าขายก็คือแบบ มีแค่โซนรอบนอกนะด้านในก็แทบจะไม่มีอะไรเลย คุณแม่จะกินอะไรเอ่ยตอนเช้านี้ คุณแม่ยังไม่ได้คิดว่าจะกินอะไร ของกินเยอะมากนับร้านได้นะตอนนี้ นี่วิธี YouTube เพราะว่าไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมาก็ต้องถือกับมือไปก่อน สวยงาม แนะนำนะถ้าทุกคนมาคือมาได้เลยนะเงียบมาก ก็คือเดินคล่องสบายแน่นอน กระเพาะปลาไปกระเพาะปลานี่ ของซื้อของขาย ค่ะ
กินก๋วยจั๊บค่ะ
ก๋วยจับนะคะแม่กวางหั่นนิดนึง ก๋วยจับแล้วหนึ่งตอนเช้านะคะร้อนๆเพราะว่าแก้แหงเนาะ แก้แหง แม่มิวกี้รับอะไรดีคะเช้านี้
หมูค่ะเหนียวหนึ่งค่ะ
หมูหนึ่งเหนียวหนึ่ง
50ค่ะ
เหนียวได้อะไรเอ่ยเช้านี้ได้อะไรเอ่ย
ไก่ทอดค่ะ
ไก่ทอดแล้วหนึ่ง fried chicken ก็เข้า พี่ซีได้หมูปิ้งนะทุกคนนี่หมูปิ้ง พี่ริวได้อะไรเอ่ย โจสั้นๆได้ใจความไปพวกพี่คือขอตัวไปกินก่อนจบตลาดกันแค่นี้ก่อนเดี๋ยวค่อยไปเจอกันที่อื่น เราจะไปไหนกันคะที่แรก
เขาชีจรรย์ค่ะ
เขาชีตังก็มา ตอนนี้เดินทางไกลไหม
20 กิโลเมตร
20 กิโลเมตรถือว่าบ่อๆเนาะ
เขาชีจันมีอะไรดีคะ
มีลิงค่ะ
มีลิงเหรอคะ
ลิงแล้วหนึ่ง
หน้าผาค่ะนี่ตลาดอยู่นี่น่ะ
ปีนหน้าผา
ป่าแต่คือ
ไปเราก็คือจะไปไหว้พระกันที่แรกทุกคน โอเคทุกคนสรุปว่ายังไงเขาชีจันของเราคือยังไง
แต่ก็ได้เห็นแล้วแหละโอเคแล้ว ก็ดีค่ะได้เห็นแล้วค่ะพระประธานสีทองค่ะ
ก็คือเราไม่ได้เข้านะเพราะว่าเขาปิด
ใช่
จบเลยทุกคนนะคือเราแค่ดูบรรยากาศแล้วกัน คลิปแรกก็คือจบไปแล้วกับเขาชีจันก็คือไม่ได้เข้าเราจะไปที่ต่อไปกัน
ใช่ใช่
ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันเอ่ย
วัด
วัดยาน ขอชื่อเต็มใหม่แล้วนะขอชื่อเต็มใหม่หน่อยค่ะ
วัดญาณสังวร
วัดยานนี่คือชื่อเต็มแล้ว
วัดญาณสังวรารามค่ะ
วัดยานวะเอาใหม่ค่ะ
วัดญาณสังวราราม
โอ้โหชื่อคือยาวมาก นี่จะเป็นบรรยากาศด้านในนะทุกคน ค่อนข้างจะใช้เสียงไม่ได้เหมือนเดิม
ร้อนจัง
เป็นไงบ้างคะพี่เมล
เช็ดเหงื่อ
ร้อนหรอคะด้านในบรรยากาศข้างในเป็นไงบ้างคะไหว้พระอันแรก็
ก สดชื่นแจ่มใสค่ะ
เดี๋ยวชื่อแจ่มใสนะคะเพราะจากอันแรกก็คือนกเพราะว่าเขาปิดไม่ให้เข้า
เขาปรับปรุงค่ะ
เนาะ ปรับปรุงต่อไปเราก็จะไปดูเจดีย์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ครับเราโอเคทุกคนตอนนี้เราก็จะมาถึงนี่ด้านหลังเราแล้วนี่ทุกคนเดี๋ยว นี่เลยทุกคนสวยมากเลยพาไปดูข้างในกันเนาะไป
มันมีข้อความบางอย่างที่ใช้เตือนใจ
นี่ คุณแม่กวางตอนนี้กำลังอ่านข้อความอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้ป้าบิวกี้มาทำอะไรด้านในคะเนี่ย
ชมนิทรรศการค่ะ
ชมนิทรรศการดูแบบว่าเป็นผู้ดีนิดนึงใช่ไหมคะ
ดูมีความรู้ค่ะ
มีความรู้ใช่ไหมคะ
แต่ว่ามืดไปหน่อยนะ
มืดไปหน่อยเพราะว่าไม่มีคนมีแค่เราอยู่5ท่านเนาะ
อุ้ยทรัพย์สมบัติ
ทับสมบัติในกระเป๋าอย่าใส่นะคะถุงอะค่ะ
ค่ะ
ถุงนี้อะไรนะคะ Prada
ปลาด้า
Prada
พลาสติก
พลาสติกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศรอบนอกนะทุกคนแต่ว่าไม่ค่อยมีอะไรเลย ก็เหมือนว่าจัดนิทรรศการเกี่ยวกับพระว่าความเป็นมาอะไรอย่างเนี้ยค่ะนี่ก็จะเป็นรอบๆที่จะแพนให้ดูนี่ รอบๆนะทุกคน เนาะข้างบนเหมือนว่าเขาจะปิดนะทุกคนไม่ให้เข้าไป ก็คือดูไม่ได้ได้แค่นี้จริงๆ
นี่เหรอ
ตอนนี้ที่วัดนี้เราคือเราก็จบแล้วเนาะเพราะว่าด้านบนเราก็ขึ้นไม่ได้ใช่ไหมคะ
ค่ะเขาให้เราเข้าไปแค่ดูนิทรรศการ
ชมแบบ สถานการณ์รอบๆเนาะงั้นเราก็ขอจบกับวัดแล้วกันแล้วเราก็จะไปที่ไหนต่อเนาะ
ก็จะไปที่วิหารเซียน
เปลี่ยนก่อน
วิหารเซียน
ไม่กล้าดู
ไปค่ะ
ฮะ
โอเค รอบนี้ก็คือทุกคนเราก็จะมาวิหารเซียนกันนะทุกคนเดี๋ยวพี่จะแพนกล้องข้างหลังให้ดูนะว่ามีอะไรบ้าง นี่จะเป็นวิหารเซียนนะทุกคน เราจะเดินเข้าไปข้างในกัน ตอนนี้เราไปถึงไหนแล้ว
วิหารเซียนค่ะวิหาร
วิหารเซียนเราจะไปเข้าด้านในกัน ใช่ไหม อีกสองท่านก็คือไม่ค่อยได้พูดนะคะเพราะว่า แฮงอยู่แหละแฮงอยู่แฮงอยู่ดูคุณแม่กำลังแบบรวบผม อันนี้นี่จะเป็นบรรยากาศด้านในนะทุกคนนี่ พี่บิวกี้เราจะไปไหนต่อเอ่ย
เราจะไปอาหารปลานะคะนี่มีห้าสีนะคะน่ารักน่ารัก
โอ้ย ห้าสีน่ารักน่ารัก ก็คือมูลค่า50 บาท ไปค่ะเราจะไปให้อาหารปลากัน
อาหารปลาค่ะ
อ๋อโอเคค่ะ โชว์นิดนึง ยังไงครับพี่เมลตัวนี้
ตัวนี้ได้มาจากร้านช็อปข้างหน้าค่ะ
ร้านช็อปข้างหน้านะคะ เดี๋ยวมาอุ้ยเยี่ย วัดเจ้าก็แบบว่า วัดเจ้าก็คือไม่ต้อนรับนะคะ
สนนราคา50 บาท
50 บาทนะคะ แบ่งมาจากของพี่บิวกี้ของเรานี่เองนะคะ นี่
โอ้ย
ไปค่ะเลยให้อาหารปลากัน
อุ้ยร่มรื่นดีอะตรงเนี้ย
บรรยากาศค่อนข้างจะร่มรื่น นี่วันนี้พี่ซีก็คือไม่ค่อยได้ออกกล้องเพราะว่าร้อน นี่
นี่ก็ร้อนนะแต่นี้แบบกระเดก
กระแดะเพื่อนบอกกระแดะแล้วหนึ่ง
เพื่อนของพระตำหนักก็คือเป็นวัดเหมือนกันเหรอ
นี่ไป ทุกคนดูนี่ด้านหลังนี่จะเป็นแบบสระน้ำมาทำให้อาหารปลานี่ ไม่ธรรมดาเด้อทุกคน <laughs> โอ้ no โอ้ no ทุกคนดู โอ้ no ปลาตายแล้วหนึ่งคืองงมากทุกคน โอ้ no โอ้ no โอ้ no
อุ้ยปลาช่อนด้วยนะ
ปลาชอนปลาชิโดพร้อมค่ะทุกคน <laughs>
มาเร็ว
นี่ค่ะ ปลาไม่ค่อยกินเลยนะคะพี่บิวกี้คือยังไงคะเขาเลือกหรือเปล่า
ก็อย่างนี้เลยสิคะ
นี่ นี่ เจ็ดสี นี่
อย่างนี้เลยสิคะ
คนเดียวไปเลยจบและอีก3ท่านที่เหลือก็คือนั่งดูนั่งมองเพราะว่าหมดแล้วก็คืออยู่ตรงนี้หมดแล้ว ตรงนี้ก็มาเด็ดอร่อยนะทุกคนดู แล้วทุกคนตัดภาพมาที่ข้างๆ โอ้โน เพื่อนตายแล้ว เพื่อนตายแล้วทุกคนแล้วแต่ตรงนี้ก็คือมังเด็ดอร่อยคืองงมาก ไม่สงสารเพื่อนที่นอนตรงนี้เลยทุกคนดู คืองง ตอนนี้เราก็จบกับการให้อาหารปลาทุกคนเราก็จะไปที่ต่อไปกันนะทุกคนชะแวบ
ฉันปวดฉี่เหมือนกัน
ตอนนี้เราจะไปไหนกันเอ่ยแล้วอยู่ไหน
เราอยู่ที่ชุด
tutu Beach เนาะอันนี้คือคาเฟ่ติดริมทะเล บรรยากาศดีมากสีชมพูเนาะออกแบบว่า
ฟรุ้งฟริ้ง
ฟุ้งฟริ้งเหมาะกับผู้หญิงสายแบ๊วๆอย่างเรา5ท่าน เหมาะกับมุมถ่ายรูปแบบชิคๆคุกคลิก แต่ว่าที่นี่ก็บังคับ1คนต่อ1เครื่องดื่มเนาะใช่ก็ค่อนข้างที่แบบว่านิดหนึ่งนิดหนึ่งจะมีคู่แข่งกับทุกคนสีฟ้าๆก็คืออะไรไม่รู้นะจำชื่อไม่ได้ ของคู่
ใช่ไม่ของคู่กันค่ะ
ใช่นี่ก็คือบรรยากาศข้างล่างสวยๆตอนนี้เราก็จะไปสั่งเมนูกันด้านในใช่ไหมคะ สวยๆหน้าค่อนข้างจะมืดบุ๊กบริกบุ๊กฟริง เดี๋ยวพี่จะแพนบรรยากาศในร้านให้ทุกคนดูนะ ที่นี่คือบอกเลยว่าชิคชิคแบลแบลสีชมพูน่ารักเหมาะกับสวยๆอย่างพี่เนาะบรรยากาศนี่สวยๆทุกคนนี่แพรดูน้ำที่พี่สั่งกันนะนี่ทุกคนน้ำที่เราสั่งก็จะมีแบบประมาณนี้นะทุกคนนี่ โอเค
ใช่คือมันจะต้องลักษณะแบบ
คุณแม่ดื่มเป็นน้ำอะไรคะตอนนี้
กาแฟ signature ค่ะจะเป็นกาแฟผสม น้ำมะพร้าว
น้ำมะพร้าวเนาะ ตอนนี้ก็คือเดี๋ยวเราก็คือขอดื่มกันก่อนเดี๋ยวจะมาสรุปแบบว่าอะไรที่แบบว่าแซ่บให้ดูกันเนาะทุกคน
วาง
โอเคทุกคนการที่เราดื่มชานี่เป็นไงบ้างที่ อะไรนะ tutu Beach เป็นไงบ้างคะคุณแม่คุณแม่เมื่อกี้ดื่มเสร็จแล้ว
ผ่านสีหน้า
ปาซิน่าน่าจะอร่อยพี่ริวเป็นไงบ้างของพี่ริวอะไรเอ่ย ชาเขียวเป็นไง พยักหน้า
พูดไม่ได้เดี๋ยวเขาโกง
คุณแม่
น้ำแตงโม
น้ำแตงโมก็คือแตงโมเนาะแม่เนาะ
แตงโม
นิดนึงแล้วก็ น้ำตาลครึ่งกิโลโอเคแล้วตัดมาที่ คุณแม่ก็คือหิว หมด
คอแห้
หมด
ง
หมดนะรีวิวมาส่วนพี่ก็คือชาเย็นทุกคนนึกภาพออกแบบว่าชาเย็นตอนแบบเราขึ้นอนุบาล1อนุบาล2ไหมชาเย็นใส่โหลนะโหลน้ำตาลนะทุกคนชาเย็นถูกๆอ่ะไม่ผ่านนะแต่ว่าถ้าบรรยากาศโอเคให้10เต็ม10ให้100เต็ม100แต่แค่ไอเนี้ย น้ำดื่มมันไม่ได้ทุกคนลองเลือกอย่างอื่นดูนะพี่สั่งมาแบบ 3-4 อย่างก็เมนูบ้านๆนะทุกคนก็เคยกินแหละแต่ว่าคือไม่ได้จริงๆนะลองเปลี่ยนอย่างอื่นเนาะก๊อกนงค็อกเทลก็ว่ากันไปแต่ว่าบรรยากาศให้100เต็ม100เดี๋ยวพี่แพนให้ดูคือสวยทีนี้เดี๋ยวขอจบก่อนเราก็จะไปต่อที่อื่นกันทุกคน ทุกคนดูสภาพแต่ละคนคือบรรยากาศค่อนข้างจะร้อนตอนนี้คุณแม่ก็
ไปรีวิวร้านเยแว่น
ปลาดุกอะไรนะปลาหมึก
ปลาหมึก
ขาวๆเรียบร้อยไปค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ไหนกันคะ
ครัวคุณยาย
ครัวคุณยายค่ะ เมื่อกี้แอบอ่านป้ายนะโป๊ะไปนิดนึงนะ
ไม่ใช่คือข้างหน้าจะเปลี่ยนสีว่านายช่าง
อ๋อที่บ้านนายช่างเนาะ
ใช่ใช่แต่คือรู้จากในนามของครัวคุณยาย
ครัวคุณยายเนาะเราก็คือจะมากินข้าวมื้
มื้อ
อเที่ยงของเราแหละเนาะตอนนี้ประมาณบ่ายสองบ่ายสองบ่ายสามเนาะเดี๋ยวพวกพี่ขอเวลาสั่งอาหารเดี๋ยวจะ
เกาเหลา
แพลนให้ดูว่าเรากินอะไรกันบ้างเนาะโอเค
แต่ว่าไม่ใส่เนื้อสัตว์
ได้ค่ะ
ค่ะไปค่ะ นี่ ตอนนี้เมนูเราก็คือเกือบจะมาครบทุกอย่างแล้วไหนพี่ริวแนะนำเมนูหน่อยสิใครแนะนำหน่อยมีอะไรบ้าง
อันนี้ยำแซลมอน
ยำแซลมอน
อันนี้ต้มยำทะเลรวม
ต้มยำทะเลรวม
อันนี้ก็ตำทะเลรวม
ตำทะเลอีกอย่างก็เป็น
อันนี้ก๋วยเตี๋ยวอะไรนะ
ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋น
เนื้อ
เนื้อตุ๋น
อันนี้ก็เกาเหลา
เกาเหลาโอเคงั้นเดี๋ยวพวกพี่ก็คือขอกินกันก่อนเนาะ5 คนเดี๋ยวจะตัดภาพตอนกินเลยทุกคน โอเค โอเคตอนนี้พวกพี่ก็คือกินอิ่มแล้วเป็นไงบ้างคะทุกแบบทุกเมนูเลยเอาแบบ อร่อย
เอาใจ
อร่อยไหมพี่กี้
เลิศมากค่ะอร่อยมาก
พี่กี้ เลิศมาก
ปลาบปลื้มรอมา10 วัน
very good คุณแม่
เยี่ยมค่ะ
เยี่ยม
อร่อยดูจาก
อร่อยถ้าดูจากข้างนี้นะทุกคนก็คือหมดทุกอย่างแทบไม่เหลือ ร้านอาหารนะคือเราพอแค่นี้ทุกคนเราก็คือจะไปต่อที่ทะเลหาดจอมเทียนของเราทุกคนไปค่ะพี่กวางตอนนี้จะไปไหนกันเอ่ย
เราจะไปชายทะเลกัน
ใช่เราก็คือจะไปเล่นน้ำแต่ไม่รู้เขาให้เล่นน้ำหรือเปล่าคือตอนนี้เราพร้อมมากอยากแพนให้ดูข้างหลังนี่ที่พักเราก็คือติดทะเลเลย
นั่นเลย
ใช่คือสวยๆ แต่ว่าเสียดายมากทุกคน น้ำลดไปแบบว่าอย่างเยอะ โอ้ยเชี่ยบรรยากาศสวยนี่
Okay.
มีที่ไหนเราทุกคนดู มีถุงนี่ชุดพร้อมเล่นน้ำนะแต่ไม่มีน้ำไม่เล่นทุกคน เนี่ย น้ำหมดว่ะ แต่สวยมากบรรยากาศบรรยากาศ นี่ทุกคนดูบรรยากาศเว้ยสวยเวอร์ ดูทุกคนนี่บรรยากาศ ค่อนข้างที่จะเงียบเหงา แล้วเราจะเล่นน้ำยังไง oh no oh no oh no จบข่าวราชสำนักเลยทุกคนเราจะนั่งกันยังไงเนี่ย เดี๋ยวเราขอรอแบบว่าเดอะแก๊งเราก่อนอีก 3-4 ท่านเนาะ อย่างไร น้ำหมด คุณแม่ทำอะไรคะคุณแม่ทำอะไร
หาเปลือกหอยสวยๆ จะได้เอากลับบ้านไง
Okay.
แม่มาหาไกลมากเลยนะคะแม่ น้ำลดแม่รู้สึกยังไงคะตอนนี้ตัดภาพมาคือน้ำมาคือตอนนี้แห้งขรอดคุณแม่ยังไง
รู้สึกดีใจมากเลยจะได้เจอของแปลก
ดี ใจที่เจอของแปลกนี่ไปทุกคนเราไปกับพี่ซีดีกว่ามาพี่ซีจะพาไปดูน้ำน้ำคือเล่นไม่ได้ทุกคนน้ำงด
Okay.
น้ำลดแบบว่าลงไปไกลมากทุกคนดูนู่น
ของฝาเท้า
บอกเป็นอย่างนี่ทุกคน เลิศเลิศเปรี้ยวเปรี้ยว พัทยาของเราทริปนี้นี่ สวยๆ โอ้ย ทุกคนดูดีนี่นี่นี่น้ำสวยมาก วู้ฮูพัทยาโอ้ทริปพัทยาของเราทุกคน บรรยากาศดีมากมีเมืองด้วยมีตึกด้วยข้างหลังให้ดู พี่ริวตอนนี้เป็นไงบ้าง โอเคโอเคมากกับแบบว่าน้ำหมด
Okay.
น้ำหมดอดเล่นนี่ มาหาปูหาหอยนี่แล้วหนึ่งดูเท้าแล้วหนึ่ง
Okay.
ไปเดี๋ยวพี่ก็คือเดี๋ยวจะพาไปดู คุณแม่มิวกี้ของเราไปกับทุกคนนี่ค่ะคุณแม่มิวกี้ของเราเป็นไงบ้างคะคุณแม่
เหนื่อยมากค่ะตอนนี้ไม่ไหวแล้ว
สภาพเหนื่อยมากบอกว่าจะเปลี่ยนชุดเล่นน้ำมันอยู่ชุดเดิม
ไม่ไหวแล้ว
สภาพคือหิบโรยพร้อมจะหลับหรือว่า
พร้อมมาก
เมา
440น้ำมัน
อยากนอนมาก
อยากนอนแล้วหนึ่ง คุณแม่เมลขอเสียงหน่อยค่ะมาหลังสุด
เดินนี้ดิ
ตื่ดึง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  โอ้ไม่ตัดคลิปเนี่ยได้เลย ถ่ายรูปแล้วก็คือพร้อมถ่ายคลิปยิ้มหนึ่ง X 1 Action 2 Action 3อุ้ยเราก็ถ่ายสวยเหมือนกันนะแม่เนาะเราดูดีนะเนี่ยเราไม่ได้ขี้เหร่เลยนะ
เราก็สวยนะ
เออเราก็ดูดีนะ
เราก็หมดเยอะอยู่นะ
ฮะ
เราก็หมดไปเยอะอยู่
<laughs> หมดเยอะแล้วหนึ่งทุกคน อย่างไรตอนนี้คือน้ำลดอะคืองงมากคุณแม่
น้ำมันลด
น้ำมันลดเปรี้ยวๆกลับมา ก็คือเราสองท่านอุ๊ยฉันก็หน้าตาดีเหมือนกันนะเนี่ยพูดถึงนะ
Okay.
เออไม่ได้ขี้เหร่นะ ไม่เอาฉันดูคนเดียวดีกว่าอุ้ยเราก็สวยนะอุ้ยเราไม่ได้หลงตัวเองนะทุกคนแต่เราก็สวยพอสมควรนะแต่ว่าทำไมเราไม่มีผัว ถ้าผู้ชายเห็นเรานะ inbox เลยนะเราขอร้องเนี่ยเราขอร้องเนี่ย เราก็แซบนะเพื่อนเราด้วยนะเพื่อนเราบอกว่านางแซบมากนี่ inbox นะ หิวมากคันนะคันกรีกันกีแล้วหนึ่ง
จริงจังนะ
จริงจัง
จังนะ
จริงจังเด้องู58บ้องหลามเข้ามาเข้ามา
Okay.
ในการเล่นน้ำที่แบบว่ามันก็สนุกเนาะพี่นะพี่เมย์ว่าสนุกไหมมันก็สนุกอยู่แต่ว่าแค่น้ำมันน้อยตอนนี้คือสีไม่ค่อยสวยเหมือนตอนเช้าตอนเช้าคือสีสวย
แต่น้ำมันเริ่มขึ้นแล้วนะ
น้ำมันเริ่มขึ้นแต่ว่าตกเย็นน้ำจะเริ่มขุ่นหน่อยเพราะลมมันแรงอะเนาะเสียดายก็คือเราก็คือไปหลายที่ด้วยแหละช่วงเช้าแต่ก็คือเสร็จจากที่นี่ต่อเราก็คือเดี๋ยวจะไป เดิน walk แถวๆหน้าเซ็นทรัลบีชเนาะแต่ไม่รู้ทันหรือเปล่าเนาะก็ดูก่อนว่าตอนนี้คือ เราก็มีแบบปาร์ตี้วงเหล้านิดๆหน่อยๆแบบว่าตามภาษาผู้ดีเขาต้องจิบไวน์จิบเหล้าจิบเบียร์ค่ะนิดนึงแบบว่าสักเป๊กสองเป๊กอะไรอย่างนี้เนาะเออเนาะเนาะน้องเนาะเออคุณแม่แล้วหนึ่งงูบ้องหลาแล้วหนึ่งนี่แอบนี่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 งูบ้องหลาเก็บเสื้อแล้วหนึ่งนี่ สวยๆสวยสองท่านก็คือนั่ง นั่งเป๊กเหล้าอยู่เป๊กเหล้าอยู่ด้านในคือแหงดงไม่ค่อยได้เดี๋ยวก็คือเดี๋ยวจะไปตามกระแสน้ำเราเรือสามท่านลงอยู่ด้านล่างประจนภัยอยู่เนาะแล้วตัดภาพตอนเราเล่นน้ำสวยๆแล้วกันไม่รู้จะเล่นยังไงเลยไปค่ะ นี่ก็คือเราก็คืออยู่ตอนเล่นน้ำก็คือต้องถือกล้องเพราะเราวันนี้ไม่มีตากล้องมาก็คือทุกคนก็คือมีภารกิจส่วนตัวของตัวเองทั้งนั้นเราก็ต้องถ่ายเองรีวิวเองเล่นน้ำเองก็คือไม่ต้องเล่นเยอะหรอกเนาะก็คือมาเล่นเยอะหรอกเนาะก็คือมาทะเลก็คือเล่นน้ำแหละก็คือลงน้ำบนน้ำเปียกอะไรประมาณนั้นแหละพอแล้วไม่ต้องเยอะเราเอาบรรยากาศไม่ได้เอาเลยเยอะแยะเนาะนี่สวยๆดูหน้าพี่เนี่ยสวยสุดในซอยแล้วนี่ถ่ายรูปอีกหนึ่งนี่ สวยจิกตา นี่เป็นไงเบลล่าเวลาเบลล่าเวลาลานินนี่ สวยๆหมุนรูปทุกคนว่าจะเอาตูดแช่นะแต่ว่ารูปยังถ่ายได้ไม่เยอะไม่จุใจค่ะทุกคน เนาะ เดี๋ยวพี่ขอตัดภาพให้พี่เล่นน้ำแล้วกันเนาะไม่ต้องดูเยอะพอแล้วไม่ค่อยมีสาระเพราะพี่ไม่ค่อยมีพอแล้ว นี่ เปรี้ยวๆน้ำคุณตวิดก็คือไม่ขึ้นเลยรู้ว่าวงการบันเทิงตะกวัดเบาๆพอรู้ว่ามาเล่นน้ำแล้วแค่นี้ก็พอแล้วสวยตายอีกแล้วเอาอีกแล้วคืองงเอาอีกแล้วคุณแม่
เนาะ
เหมือนเรามากันสองคนเนาะเหมือนว่าเขาแบบสายวัดแหละเนาะแต่เราก็คือสายเล่นน้ำเพราะเราคืออายุน้ำอ่อนสุดของวงก็คือเหมาะการเล่นน้ำเบาๆเนาะส่วนคุณแม่ก็คือเล่นน้ำไม่ได้แล้วเพราะอายุน้ำเยอะเดี๋ยวกลัวว่าจะปลิวไปกับน้ำเราก็ มาเดินสวยๆเดิน walk สวยๆตามภาษาบ้านเราก็คือเดินดูผู้ชายแหละเนาะก็ตามแบบแอปว่าเดิน walk เดินดูอะไรดูนั่นดูนี่ ไม่ใช่ค่ะอยากดูผู้ไม่มีผู้นะจ๊ะกูบอกเลยนะว่าใครตั้งใจจะมาหาผัวพัทยานี่คือนกเด้อนี่มึงดู ผู้ชายไม่มีสักคนหนึ่งค่ะ โอ้นกอดแดกไม่ต้องขอมานะมึงซื้อกิน รู้จักไหม ทวิตเตอร์น่ะซื้อเอานี่สวยๆนี่บรรยากาศดูก็ไปน้ำขุ่นๆช่วงเย็นๆนี่ สวยๆ โอเคตอนนี้เราก็อยู่ที่พัทยากลางทุกคนนี่แถวเซ็นทรัลบีชเนาะ นี่บรรยากาศก็คือตรงนี้ค่อนข้างจะคึกคักใช่ไหมคะคุณแม่กวาง
อีเมลอยากยอก
คึกคักมากค่ะคึกคักมากเลย
คึกคักคือมีจัดไฟเป็นซุ้มด้วยสวยๆ
สองคนนั้นหายใจ
ใช่
คนนั้นตื่นเต้นสองคนนั้นตื่นเต้น
เนาะ รู้สึกว่าสองคนนี้ดูตื่นเต้นนะคะกับพัทยากลางยังไงคะ
เพราะว่าถิ่นเก่า
ถิ่นเก่าเนาะก็คือยังไงต้นโพต้นไทร
น่าอยู่มาก
ข้างหน้าเราก็จะมีซุ้มไฟทุกคนเราจะรีบเดินไปที่ซุ้มไฟกันสวยๆทุกคนคือดีมาก บรรยากาศคือเลิศเด้อพัทยากลาง ฝั่งพัทยาเหนือของเราอะไรพัทยาใต้เราไปเนาะอีดอกเงียบมากฝั่งนู้นฝั่งนี้ดูคึกคักกว่าเว้ย เดี๋ยวเราก็ไปดูซุ้มไฟกันไป ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะคุณแม่
อยู่ที่ศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะ
เนาะแต่ถ้าคือใครมาแถวพัทยากลางใช่ไหมตรงแถวนี้
ใช่ค่ะ
ก็คือต้องมาไหว้เนาะใช่ไหมศักดิ์สิทธิ์
ใช่ค่ะมาไหว้เพื่อเป็นสิริมงคลค่ะเพื่อแบบว่าบอกแบบเจ้าที่เจ้าทางว่าเรามาอยู่
เพราะเรามาอยู่แล้วมาที่นี่ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่
เนาะก็ค่อนข้างแบบ
ได้10 ดอก
เลิศนะ
ใช่ เพราะว่าเขาเป็นคือยังไงเขาก็เป็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกครองบ้านเมืองอะค่ะ
96 อะเนาะ
ใช่ที่
เดี๋ยวพี่จะเป็นบรรยากาศข้างหลังให้ดูนะทุกคน แม่คะยังไงคะคุณแม่
วันนี้เรามานมัสการนะคะสมเด็จพระเจ้าตากสินนะคะสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของพัทยาแห่งนี้ค่ะ
ค่ะคุณแม่น่าจะไปเกี่ยวกับสารคดีโลกน่าจะได้นะคุณแม่แบบเกี่ยววัฒนธรรม
ขอให้เฮงขอให้ปังค่ะ
ขอให้เองขอให้ปังนะคะคุณแม่คือเดินมาไกลไหมคะ
ก็ไม่ไกลค่ะ
จากหน้าเซ็นทรัล
น้อยๆกรุบๆค่ะเบาๆเดินได้ค่ะเดินได้
<laughs> น้อยๆนะคะน้อยๆ เบาๆเดินได้นะคะแล้วก็จะตัดภาพอีกคนนึง นี่ไหว้แล้วนะคะไหว้แล้วค่ะหนึ่งนะคะ เดี๋ยวยังไงพี่ซีขอตัวแบบว่าไหว้พระสิ่งศักดิ์สิทธิ์บ้างนะคะทุกคน กรึบ พัทยาหาดกว้างมากทุกคนดูสิตอนนี้คือแบบ กว้างสุดๆไปเลยเขาแบบบูรณะแบบบำรุงใหม่แบบว่า คือกว้างไปมากลึกไปเยอะเลยอ่ะตอนนี้คือแบบบรรยากาศดี ผู้คนก็คือไม่มีเหมาะกับการแบบว่ามานั่งวกวงเล่านั่งสวยๆเที่ยวกับเพื่อนๆ คือดีมากอะทุกคนไม่รู้จะพูดยังไงคือมันดีมันเลิศเลิศคือเลิศอะจบนะคำเดียวเลย ชอบมากคลิปนี้คือชอบมากชอบจริงๆ
Okay.
โอเค ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่สุดท้ายนะครับที่นี่เลย
พัทยาซิตี้นะคะ
พัทยาซิตี้ของเราเนาะ โอเคก็คือเราไปเที่ยวกันทั้งหมดแบบหลายที่เนาะชอบที่ไหนกันบ้างอะไรอย่างนี้ดีกว่า
ก็อันนี้นะคะชอบวิหารเซียนนะคะ
วิหารเซียนเนาะแล้วพี่เมลเอ่ย
ค่ะ ชอบวัดญาณสังวราราม
เนาะแล้วคุณแม่ล่ะ
Okay.
ชอบหาดจอมเทียน
หาดจอมเทียนอ่ะพี่ทีก็คือชอบหาดจอมเทียนเหมือนกันเพราะว่าแบบได้เล่นน้ำเนาะแบบถ่ายรูปคือเก๋มากคือบรรยากาศดีวันนี้เรามาคือแบบคนก็แบบค่อนข้างที่จะไม่เยอะใช่ไหมคะ
ใช่
ค่ะ
ใช่เนาะแล้วที่สำคัญก็คืออาหารเราไปกินนี่ก็คือเลิศเนาะรสชาติคือดีมาก
เลิศ
อร่อยมากค่ะ
มาก
อร่อยอร่อยจริงๆก็แบบ
อือฮึ
คลิปเราแค่แบบ1 คืนแล้วก็1 วันเนาะขนาดเรามาแค่แบบวันเดียวเราเที่ยวได้ตั้งแบบหลายที่นะแต่ยิ่งช่วงโควิดก็หลายๆที่อาจจะปิดบ้างอยากให้ทุกคนแบบเช็คกันก่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ารับรองว่าทุกคนมา
Okay.
คือเลิศแน่นอนคือปังแน่นอนคือแบบถ่ายรูปดี
Okay.
ก็คือแบบที่เที่ยวรถถนนโล่งเรามาคือโล่งมากมาจากกรุงเทพแค่แบบชั่วโมงหนึ่งอ่ะก็คือถึงเลยอ่ะสบายมากเนาะสุดท้ายนี้ก็คือเราขอขอบคุณสถานที่แล้วกันเนาะของพี่ขอขอบคุณครัวคุณยายเนาะที่ให้อาหารอร่อยของเราเนาะให้เรากินกัน
ใช่ค่ะ
สถานที่ต่อไปก็เป็นอะไรเอ่ย
Okay.
วัดยานค่ะ
วัดยานเนาะของคุณแม่เอ่ย
Okay.
ขอบคุณเทียนทองคอนโดมิเนียมนะคะสำหรับที่พักสวยๆเลิศๆของเรานะคะ
แล้วก็สุด
Okay.
คาเฟ่ tutu Beach ติดริมทะเล
ชื่อเต็ม
Okay.
อ๋อเออวิหารเซียน
อ๋อแล้วก็พี่ห่านเซียนเนาะโอเคไงพวกพี่ก็คือขอฝากคลิปกับพัทยาเนาะทริปพัทยา1
Okay.
วันด้วยเนาะพัทยาเนาะเราอาจจะไม่ได้ลงไปเกาะล้านเนาะเอาไว้รอบหน้านะโอกาสหน้าเราจะไปไหนอีกก็ติดตาม
Okay.
เดือนหน้าค่ะ
กันเดือนหน้าเนาะ
ค่ะ
งั้นรอบนี้เราก็ต้องไปแล้วเนาะกับพัทยาทุกคนยังไงก็บายทุกคน
บ๊ายบา
สวัสดีค่
บ๊ายบายขอบคุณ
ย
ะ
ค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปขึ้นรถเพื่อจะกลับกรุงเทพกันแล้วนะทุกคนแต่ถ้าใครแบบว่า สนใจจะมาเล่นพวกสเก็ตบอร์ดอะไรต่างๆเนาะเครื่องเล่นที่ก็ฮิตๆกันตอนนี้นะมาได้เยอะที่แบบอีตรงพัทยาเนี่ยแหลมบาลีฮายตรงนี้นะ คือมาเล่นได้เนาะทุกคนที่สำคัญคือผู้ชายแซ่บมากหล่อๆทั้งนั้นคือแขกของดีอะเกรดดีอะเหมือนกรุงเทพเลยเด้อ
Okay.
นี่พวกวัยรุ่นดูนะคะข้างหลังคือเมามอยกันแบบว่าอย่างหนักทุกคนนี่ สวัสดีตอนเช้าทุกคนนี่เช้าวันแรกที่พัทยาของเรานี่มาบรรยากาศข้างหลังเลย สวยมาก เห็นหน้ากูอีกแล้วเอาไปเอาใหม่
แซ่บค่ะ number one ค่ะ number one
number one number one โอเค
ก็ลงอยู่นะ
เราไม่มีรุยอีตองฮ่าฮ่าเรามีแต่นี่ก้อนโต เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะผัวเราก็ยังไม่มีผัวเราก็ยังไม่มี เราคันแล้วหนึ่งอะคันแล้วสองอะใครเห็นแล้ว inbox เธอนะ เราเหงาเหลือเกินตอนนี้เนี่ย เกินตอนนี้เนี่ย